ถามไหมคะ
คุณแม่คะขอขอคำถามหนึ่งอะ
ค่ะ
ค่ะว่า
คือจะมาขอแสงสว่างจากแม่
จุดเทียนป่า ว่า
เรื่องครอบครัวค่ะ
ครอบครัวไม่มีความสุข ทุกคนอยู่ในอบายหมดเลย โยม พ่อแม่ปู่ย่าตายายโยมเคยทราบไหมว่าเขายกที่ยกทางให้ใคร ไม่เคยทราบ นิยมหนีเข้ามาด้วยหรือเปล่า เคยคิด
อยากจะบวช
แต่ว่าบวชไม่ได้ เป็นห่วง
ภาระ
โยมต้องคิดว่าตัวโยมตายไปแล้ว
เขาไม่รักหนูเลย
ก็เขาไม่รักไง ไปอยู่ทำไมอยู่เขาก็ยิ่งมีกรรม
พ่อบ้านดีมากค่ะ
พ่อบ้านดีมาก
แต่ลูก
ลูกไม่ดี
ไม่ดีทั้งคู่
ค่ะ
หนูมีเท่าไหร่ก็หมดเพราะลูก
โยมหนีไปเลย
หนูอยากมาหาแม่ตั้งนานแล้ว
ทำราชการแล้วคะ
เป็นทำงานไฟฟ้า early แล้วค่ะ
แฟนทำงานไฟฟ้า
early แล้ว
early แล้ว ได้เงินมาเยอะไหม
ได้มาสองล้านหมดเลย
คนที่ early retire ออกมาโดยที่ทางหน่วยงานจัดเงินเงินให้ล้านหรือสองล้านก็แล้วแต่ เงินตรงนี้จะลงไปอยู่ในอบายหมดเลย ถ้าไม่ถูกยืมไปใช้แล้วไม่คืน ก็จะตกไปในเรื่องของ การเล่นการพนันนะคะ เพราะว่า ทำงานเอาเงินมาใช้โดยที่ไม่ได้ทำงาน I see <laughs> เก็ตเลย เพราะว่าได้ได้เงินมาแต่ไม่ได้ทำงาน ไม่ให้ early ค่ะ ไม่ให้ early เนี่ยให้เป็นธรรมทานนะ ครอบครัวนี้นะ ตอนที่คุณพ่อยังไม่ early ลูกดีมาก ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่
ลูกน่ารักพูดรู้เรื่อง พอพ่อ early ออกมาอยู่กันเป็นครอบครัว ลูกเชือดเฉือนหัวใจทุกวัน แล้วก็น่าจะติดยาด้วย
ไม่ค่ะ
ติดอะไรอ่ะ
ติดหญิง
โยม ลูกโยมมากินยาโดบ โยมฟังนะ ลูกโยมมาให้ความสุขผู้หญิงไม่ได้ ที่ใช้ตังค์เยอะๆเนี่ย เขาไปซื้อยาไวอาก้า ไวอาก้าเม็ดละห้าร้อยโยม ตังมันจะพอใช้ได้ไงโยมโยมรู้สึกไหมว่าลูกโยมผิดปกติ
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ชอบซื้อหนังเอ็กมาดู
ฮะ
ชอบดูหนังเอ็ก
ชอบดูหนังเอ็กซ์สิเพราะเขาให้ความสุขผู้หญิงไม่ได้ เวลาเขานอนพอเขาจะแม่แม่พูดได้ไหมเนี่ย
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
โอ้ คือคือเขาให้ความสุขกับผู้หญิงไม่ได้เขาก็จะใช้ทุกวิถีทางที่จะได้เงินจากโยมมา แล้วก็ไปซื้อยากระตุ้นอารมณ์ชื่อ ยาไวอาก้า กินเข้าไปแล้วมันไม่กล้าหรอกโยมมันกลัว เพราะเงินที่ได้มามันได้มาจากเงินของการไฟฟ้าฝ่ายผลิต ลูกโยมนอนกับผู้หญิงนะจะมีอาการเหมือนไฟช็อตเลย แต่ถ้าเขาดูดูดูหนังเอ็กเนี่ยไฟไม่ช็อต แต่ถ้าไปโดนตัวผู้หญิงนะไฟช็อต จะชาไปทั้งตัวแล้วก็อารมณ์ไม่ปกติ
ใช่ค่ะ
แล้วเนี่ย ไม่เคยคิดเลยว่าครอบครัวจะเป็นงี้ลูกโตมาพร้อมกับความพร้อมนะ
เพราะว่าคือน้อยใจที่ว่า พ่อผัวเป็นอัมพฤกษ์สิบปีหนูก็เช็ดขี้เช็ดเยี่ยวสิบปีแม่ผัวเป็นอีกสองปีแล้วทำไมครอบครัวหนูตอนแฟนเป็นไปทำงานไฟฟ้าดีมากเลยค่ะเงินทองนี่คือแบบคล่องหมดพอ early มาไปอยู่เชียงรายสองล้านหมดเกลี้ยงเลย
ก็เงินที่ได้มาจาก early ไม่ได้ทำงาน
เปิดร้านขายอะไหล่ค่ะ
ไม่ได้ทำงานค่ะทำอะไรก็เจ๊ง
ค่ะ
นี่เป็นธรรมทานสำหรับคนที่จะ early นะคะคิดว่าจะ early retire ออกมา ดูเคสนี้เป็นตัวอย่าง แบ่งทำบุญก็ไม่ใช่ค่ะ ไม่ได้ค่ะเพราะโยมทำเงินทำงานไม่ครบ เขาอาจจะเขาอาจจะให้โยมอ่ะ ออกอยากออกอยากจะให้โยมออกไปจากงานโดยให้ให้เงินโยมก้อนหนึ่ง ไม่ได้ค่ะ ทางทางโลกโอเคแต่ทางธรรมไม่ได้ โยมจะเอาตังค์มาทำบุญทั้งหมดเหรอสองล้านน่ะ โยมจะมีกินเหรอโยมไม่ได้อยู่แค่อายุเท่านี้อ่ะโยมจะทำยังไงกับเงินสองล้านตรงนี้
แล้ว แม่คะมีทางแก้ไหมคะหรือว่ามัน
นี่แม่พูดให้โยมฟังเนี่ยวันนี้โยมต้องเป็นพันๆเนี่ย
ค่ะ
เขาได้ธรรมทานจากโยมอ่ะขอให้ธรรมทานนี้ส่งผลให้ครอบครัวโยมมีความสุข
ค่ะ
นะคะ
สา จะได้จะมีโอกาสได้บวชชีไหมคะว่าทุกวันนี้อยากบวชแต่ที่ว่ามีหลานเล็กๆอีกสามคน
โยมไม่ต้องโยมไม่ต้องบวชหรอก เพราะโยมบวชโยมก็ไม่ไม่สงบ
ใช่
นี่โกนผมบวชชีไม่ใช่เรื่องเล่นนะโยม ไม่ใช่เรื่องเล่น กติกาของแม่ชีมีอยู่สิบอย่าง แต่แม่ชีเป็นคนที่บวชโดยไม่รู้กติกา อย่างที่หนึ่งห้ามพูดเกินเจ็ดคำต่อหนึ่งวัน แต่แม่ชีพูดตั้งแต่เช้า
ค่ะ
แล้วก็เวลาเดินเนี่ยไม่ให้มองซ้ายมองขวาไม่ให้หันซ้ายไม่ให้หันขวามองได้ระยะเมตรครึ่ง ต้องอยู่ในอาการที่สำรวม เนี่ยเมตรครึ่ง โธ่โยมต้องเป็นพันๆจะไม่ให้มองหน้าโยมมั่งเหรอ
ค่ะ
ไม่ให้เลี้ยงเด็กไม่ใช่เลี้ยงเด็กมาตั้งแต่ จับมาเลี้ยงหมดอะค่ะแล้วพอพอเป็นแม่ชีแล้วเนี่ย ไม่รู้เลยเรื่องเรื่องเรื่องที่เขาห้ามไว้เพราะอะไรแต่แม่ชีอธิษฐานไว้ว่ากายนี้แม่ชีถวายให้กับ
ถามว่าใครจะบวชอยากบวช
พระพุทธศาสนาถ้ามีอะไรที่จะผ่านกายนี้เพื่อบอกอะไรแม่ชียอม แม่ชียอมมีคนที่มีคนที่ตายไปแล้วแล้วก็ยังมีความทุกข์วนเวียนอยู่กับแม่ แม่ชีใช้ความทุกข์ของเขาเนี่ย เอาเอาภาระทุกข์เขามาใส่ใจแม่ชีเอามาเป็นภาระทางใจ แล้วแม่ชีบอกกับดวงวิญญาณดวงนี้ว่าเดี๋ยวแม่ชีจะให้พูดกับแม่เอาไหม ถ้าแม่มาเขาบอกเอาคนที่ตายไปแล้วนะ
ค่ะ
คนตายคนที่ตายไปเป็นเชื้อราในสมอง แม่ชีดูแลจนตาย พอเรานั่งปุ๊บทำจิตว่างอ่ะ ดวงวิญญาณดวงนี้นะเสียบมาที่แม่ชีเลย แล้วแม่ก็นั่งอยู่ จากสัญชาตญาณของแม่กับของเขาอ่ะมันตรงกันอ่ะ แล้วก็เสียงที่แม่ชีพูดกับแม่เขาอ่ะมันเป็นเสียงเขาเลยบอกว่าแม่ครับผมขออโหสิกรรม ผมหนาวแล้วก็หิว แม่เขาร้องไห้โยมน้ำตาแม่เขาเหมือนกดรีโมทเลยนะ ไม่ได้ไหลนะน้ำตากระเด็นนะโยมน้ำตากระเด็นออกมา จิตวิญญาณที่อยู่ในร่างกายแม่ชีนะแตกละเอียดเลยไม่เป็นรูปของวิญญาณ แม่ชีนั่งแผ่เมตตาว่าขอให้ธรรมทานในครั้งนี้ส่งผลนะให้แม่ชีได้บอกคนทั้งโลกเลยว่า คนที่ตายไปแล้วทำให้คนมีชีวิตเป็นทุกข์เนี่ยมันเป็นกรรมไม่มีภพภูมิไป ใครตายก็แล้วแต่โยมอย่าร้องไห้ หัวเราะไว้โยมอย่าร้องไห้ ไม่ได้บ้าก็ยิ้มไว้มันอยู่เพื่อเพื่อจากกันแต่ว่าถ้าคนที่ตายเนี่ยทำให้คนที่มีชีวิตเป็นทุกข์คนที่ตายเป็นทุกข์มากกว่า ยังเข้าใจไหม ที่แม่ชีเห็นเนี่ยเพราะว่าแม่ชีเอากายแม่ชีเนี่ยให้เขาผ่าน
อ๋อ
พอแม่เขาน้ำตาไหลเนี่ยมันละเอียดเลยนะมันมันเหมือนกับฉีกออกไปเลยมาทางนี้เอาไม้มาทางนี้
ค่ะ แต่
หนูอะหนูอะ แม่พูดได้ไหม
ได้ค่ะ
ครอบครัวแตกแยกเหมือนกัน
พอดี
รับขันนานไหม
สามปีก่อนค่ะ
สามปีก่อน รับมาแล้วแตกเลย
อยากเรียนถามแม่พอดี ตอนอายุยี่สิบสี่อะค่ะ หนูมีภาระเรื่องน้องแฟนที่ต้องส่งแล้วก็ตอนนั้นคุมกำเนิดแล้วแต่ว่าไม่ทราบว่าพลาดมาได้ไงประมาณเดือนหนึ่ง
ทำ
เออแล้วก็ปรึกษาคุณหมอด้วยหนูเป็นโรคเลือดด้วยเป็นวอนเวลลี่แบน ก็เลยต้องเอาลูกออกแต่ระหว่างที่เอาลูกออกเนี่ยคือทำบุญมาตลอด ใครบอกว่าบริจาคร่างกายบริจาคดวงตาให้ลูกหนูก็ทำ สวดมนต์ภาวนาทุกวันทำทานทุกวันทำได้ก็คือทำได้เท่าที่ทำได้ หลังจากนั้นมาก็เลิกกับแฟนโดยไม่มีสาเหตุแล้วก็มาเจอแฟนคนใหม่แต่ว่าลงทุนทำงานด้วยกันแล้วก็โดนเขาโกงมาห้าล้านกว่าบาท แต่เป็นเงินตัวเองประมาณสามล้านแล้วก็ตอนนี้เป็นหนี้อยู่ล้านกว่าบาท หนูพยายามจะขายที่ดินปลดหนี้แต่ว่ายังขายไม่ได้เมื่อวานขอแม่แม่จับหัวแล้ว แล้วก็มีคนติดต่อแต่ไม่ทราบว่าวันนี้จะขายได้เปล่า แต่วันนี้ที่มาด้วยว่าอยากจะให้ลูกไปเกิดที่ดี
ไปตั้งเมื่อวานแล้ว ใครที่มีกรรมเรื่องแท้ง ไปเลย แผ่นทองนี่ เขียนชื่อนามสกุลเรา แล้วก็
ค่ะ
ลูกที่เคยจะเกิดกับเราแล้วไม่ได้เกิด ตั้งชื่อเลย เด็กหญิงหรือเด็กชาย
ค่ะ แต่ทีนี้ว่า
ขอให้ได้รับบุญด้วย
หนูทำไปแล้วแล้วคือระหว่างชีวิตที่ผ่านมาตั้งแต่เอาลูกออกเนี่ย คือหนูมีภาระต้องไปเห็นหมาจรจัดเห็นแมวจรจัดหนูต้องรับเลี้ยงเยอะมากด้วยโดนโกงด้วยเงินไม่มีตอนนี้ถูกบ้านถูกยึดซ้ำเมื่อสามปีที่แล้ว แฟนขนของหนีไปหมดเหลือแต่หมาไว้ที่บ้าน ทุกอย่างหมดเกลี้ยงงานถูก cancel หนูทำงานไกด์งานถูก cancel ด้วยนายบอกว่ารักแต่ว่าภาษาหนูไม่ค่อยดีให้หนูกลับไปเรียนภาษาเพิ่มแต่ตอนนี้ก็คือว่าเพิ่งเรียนจบราม รอรับปริญญากุมภาแต่ว่าหนูอยากจะฟื้นตัวหนูอยากจะมีเงินเลี้ยงแม่หนูเพราะแม่หนูแก่ทุกวันแล้วก็ หนูตั้งจิตอธิษฐานไว้ว่าถ้าหนูฟื้นตัวครั้งนี้ถ้าหนูไม่มีเจ้ากรรมนายเวรมาทำให้หนูทรุดลงไปหนูจะหมั่นสวดมนต์ภาวนาหนูยังทำอยู่ทุกวัน
โยมอย่าต่อรอง
ค่ะ
โยมอย่าต่อรองกับบุญให้ประสบความสำเร็จแล้วโยมจะสวดมนต์ภาวนาทุกวัน
ค่ะ
โยมอย่าไปต่อรอง
ค่ะ
ต่อรองแล้วโยมจะไม่ได้ในสิ่งที่โยมต่อรอง
ค่ะ
แล้วก็เอาหมาขายเลยโยม
อ๋อเป็นหมาจรจัดตอนนี้เขาเป็นโรคหัวใจกันแทบทุกตัวแล้วก็อายุมากกันแล้วหนูทิ้งเขาไม่ได้ตอนนี้เหลืออยู่สิบกว่าตัวค่ะแต่ว่า
ถามว่าโยมมีกรรมอะไรกับหมา มีกรรมอะไรกับแมว
ค่ะ
โยมน่าจะเคย เป็นเจ้าหน้าที่ที่กำจัดหมาเนาะ
เมื่อสี่วันก่อนหนูก็เพิ่งไปช่วยลูกแมวที่ถนนวิภาวดีมาก็ได้ตัวหนึ่งแล้วก็ไม่มีใครเอาหนูก็ต้องเอากลับมา ทีนี้หนูอยากจะขอความเมตตาจากแม่ช่วยปลดกรรมให้หนูหน่อยว่าหนูต้องทำอะไรเพื่อที่ชีวิตจะได้ฟื้นตัวขึ้นมา จะได้หมดกรรมตรงนี้สักที
ฟื้นวันนี้แหละโยม
ค่ะ แล้วเรื่องเรื่องเรื่องงานเรื่องอะไรก็จะดีขึ้นใช่ไหม
ดีวันนี้แหละยังเข้าใจมากขึ้นใช่ไหม
ค่ะ
เพราะว่ารับ รับขันรับอะไรกันมาเนี่ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ก็ไม่ทราบอะนะถ้าไม่ได้นั่งกรรมฐานไม่ใช่ก็ไม่ทราบ
ค่ะ ค่ะ
ไม่ทราบเลยอะเพราะว่าเวลาเขามาเนี่ย เวลาเขามา เขาบอกเขาอยากกินเหล้า
ค่ะ
แล้วเป็นแม่ชีเนี่ยนะอยากจะกินเหล้า
ค่ะ
อยู่หน้าหลวงพ่อหลวงพ่อจะเอาอะไรหิว กินอะไรจะกินอะไรอยากกินเหล้า พ่อให้จะให้เอาน้ำตาลสดมาให้
ค่ะ
ให้น้ำตาลสดมาให้ก็ตั้ง ซัดน้ำตาลสดหลวงพ่อกำหนดให้เป็นเหล้า
ค่ะ
จิตวิญญาณได้กินเหล้าที่เป็นน้ำตาลสดกินเข้าไปสักพักหนึ่งเมา เราก็รู้นะว่าเราเมา แต่เราไม่สามารถหยุดได้แล้วบอกว่าบอกหลวงพ่อบอกว่าไอ้เหล้าเนี่ยยังไม่พอเอามาอีก พ่อก็เลยกำหนดน้ำหมดเลย ทุกขวด
ค่ะ
แล้วนั่งอยู่กับหลวงพ่อประมาณสองชั่วโมง ไอ้เนี่ยมันมาลงเนี่ยไอ้ทหารเนี่ยมันมาลง กินเหล้ามันต้องมีกับแก้ม พ่อ พ่อถามว่าเอาอะไรเอามะขามเปียก แล้วก็เกลือเกลือเม็ด กินน้ำอึกหนึ่งมะขามเปียกประมาณสี่โลกินไปครึ่งหนึ่ง กินกับเกลือนะ จิ้มกับเกลือพูดไปกินไปหลวงพ่อก็จดไปให้คนจดว่าพูดอะไรไว้บ้าง
ค่ะ
จดจดจด มาพูดพูดเรื่องการชนะศึก ว่าเนี่ยชนะแล้วต้องฉลองกันหน่อยพวกเราต้องฉลองกันเพราะว่าสมเด็จท่านตีตีได้เมืองคืนมา ก็ กินมะขามเปียกสองโลกินเกลือไปประมาณโลหนึ่ง
อืม
ก็จิ้มเกลือเม็ดๆนะโยม แล้วไอ้ธรรมชาติของคนเนี่ยมะขามเปียกสองเรือโลเกลือโลหนึ่งอะลำไส้มันจะเหลือไหม แต่เขามากินเราไม่ได้กิน จิตวิญญาณเขามากิน
ค่ะ
แล้วอย่างนี้ของโยมนี่โยมโยมหาทางออกไม่เจอโยมหาหมอดู
ใช่ค่ะ
โยมหาทางออกไม่เจอที่นี่มีร่างทรงเก่งไป คือทุกที่ที่โยมไปโยมถูกหลอกตลอด หมอดูเชื่อได้ไหมเชื่อได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เชื่อได้เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะ ถ้าถ้าเอาตังค์ให้เขา แล้วคนที่เป็นหมอดูรับกรรมเก้าสิบเหมือนกัน ถ้าพูดให้โยมสุขใจรับกรรมดีไปเก้าสิบ
ค่ะ
ถ้าพูดให้โยมทุกข์ใจรับกรรมดีไปไอ้รับกรรมไม่ดีไปเก้าสิบเหมือนกัน
ค่ะ
วันเดือนปีเกิดมีผลกับชีวิตไหมมี มีผลกับชีวิต แต่ว่าวิบากกรรมมีผลมากกว่า ของแม่ชีนี่ ทำบุญหนีกรรมทำบุญหนีกรรมไป จนวันหนึ่งเนี่ย อ้าวคนนี้เป็นหมอดูช่วยดูหน่อยดูไม่ได้ ดูไม่ได้ขีดออกมาเป็นตัวเลขไม่ได้เพราะว่าปฏิบัติจนเลยขีดจากการที่จะดู นี่ของโยมนี่ที่โยมบ้านแตกสลายขาดนี่มาจากขันที่โยมรับมาด้วย
ค่ะก็หนูต้องไปทำกระทงแล้วก็ลอยอย่างที่แม่บอกใช่ไหมคะ
ไม่ต้องทำกระทงค่ะให้อธิษฐานก่อนนอน
อธิษฐานก่อนนอน
ค่ะครั้งเดียวถ้าข้าพเจ้าเคยมีกรรมอะไรกับเทพพรหมเทวดา
ค่ะ
หรือจะเป็นเทพองค์ไหนศาสนาไหนก็แล้วแต่ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม
ค่ะ
แล้วถ้าข้าพเจ้าเคยถูกหลอกลวงหรือถูกกระทำอะไรไว้ข้าพเจ้าไม่ขอจองเวรจบ
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
โยมจะมีมากกว่าที่โยมเคยมี นะคะ
ค่ะ ค่ะ แม่หนูถามอีกคำถามได้ไหมคะแม่หนูเคยทำแท้งมาเคยแท้งเองด้วยเพราะว่าตอนนั้นเลี้ยงน้องของพ่อหกคนต้องทำยังไงบ้างอะคะ เพราะว่าตอนนี้
ไปแล้วเมื่อวาน
ไปที่หนูทำให้ ขอให้แม่ช่วยหนูขายที่ดินใช้หนี้ได้ไหม
พรุ่งนี้มาซื้อเลย
กราบแม่นะครับเอ่อ ผมมีปัญหาเรื่องสุขภาพมากเลยฮะ มัน หายใจมันติดอยู่ที่ลำคอครับ มันหายใจไม่ไม่สะดวกเหมือนคนอื่นแล้วก็เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดทุกคนอาจจะเคยไม่เคยเห็นไม่เคยได้ได้รับรู้นะฮะ คือผมเป็นคนที่ขึ้นทางด่วนไม่ได้ขับรถขึ้นทางด่วนไม่ได้รถติดติดนี่จะกลัวมาก เคยขึ้นรถเมล์แล้วแล้วบอกให้เขาเปิดประตูแล้วก็เดินลงจากทางด่วนนะ ผมก็ไม่รู้ว่าผมมีกรรมอะไรครับแม่
มีกรรมกับทางด่วน ทำอาชีพอะไร
เอ่อเดิมผมรับราชการเป็นเอ่อเลขาหน้าห้องอยู่สิบปีครับ
ทำเรื่องเกี่ยวกับอะไร
ก็ ดูแลเรื่องเอกสารนะฮะ
เอกสารเรื่องอะไร
ก็กองงานให้เจ้านายเรื่องเกี่ยวกับต่างๆนะฮะแม่
ต่างๆคืออะไร เกี่ยวกับอะไร
งานที่รับผิดชอบมันมีพวกงานโยธางานรักษาพวกงานเอ่อรายได้งานอะไรทุกๆอย่างครับ
โยมอมมามั่งไหมตะตังอ่ะได้ใต้โต๊ะบนโต๊ะบ้างไหม โยธาเนี่ย
โยธา มีแต่เจ้านายเขาแบ่งให้ครับ
เนี่ยกรรมที่โยธามันเกี่ยวกับทาง ตรงๆ
คืองานโยธาเขาจะดูแลเจ้านายเรื่องเรื่องค่ากาแฟค่าขนมอะไรอย่างเงี้ยครับ
นั่นแหละที่เขาแบ่งให้มาเป็นกรรมของโยม โยมทำงานเนี่ยตอนนี้ระบบราชการเนี่ย ถามว่าทุกคนอยากคอร์รัปชันไหมไม่มีใครอยากคอร์รัปชันเลยทุกคนอยากทำงานแบบว่าด้วยหน้าที่การงาน แต่งานนี้มันไปเกี่ยวเนื่องกับต้องการที่จะต้อง ได้ผลประโยชน์เอื้อประโยชน์กันน่ะเขาทำกันมาเป็นร้อยปีแล้ว
ครับ
เช่นเซ็นในนี่ไปเขาก็จะตอบแทนมาเป็นของ ไม่รับทางตรงแต่ก็รับทางอ้อม
ครับ
แล้วก็ไม่มีเหตุผลว่าทำไม่อยากทำ
ฮะ
ไม่อยากได้ไม่อยากได้ตังค์ของใครอยากเป็นคนดีแต่สังคมอ่ะมันหยิบยื่นให้กันแบบนี้มันทำให้ข้าราชการอ่ะโกงกินนี่ยังบวชอยู่หรือออกไปแล้ว
ครับ ครับ ออกไปแล้วครับแม่
ออกไปแล้วเนี่ยออกจากวัดไปกราบหลวงพ่อสมปรารถนาข้าพเจ้ามีเงิน รับเงินมาจากการคอร์รัปชันโดยไม่สุจริต
ครับ
วันนี้รู้เหตุว่าที่ทุกข์เพราะไม่ทุไม่สุจริตไว้
ครับ
ขอให้หลวงพ่อสมปรารถนาอนุเคราะห์บิณฑบาตชีวิต
ครับ
ขอให้มีหนทางที่ประเสริฐเดิน
ครับ
ขอให้มีหน้าที่การงานขอให้มีอะไรที่อยากมีขอกับท่าน
แม่ครับได้ที่มันไอ้ที่มันจุกอยู่ในท้องแล้วก็มันหายใจไม่ไม่สะดวกครับแม่
ไม่ นี่มันเป็นเงินที่ได้มาจากการ
อ๋อมันส่งผลนะครับแม่
มันส่งผล
อ๋อครับครับ
หายเลย
แล้ว แล้วกิจการค้าผมอะครับแม่ตอนเนี้ย
ขายอะไรอ่ะ
ผมขายพวกเครื่องสำอางอะครับแล้วก็ทำน้ำใบบัวบกส่งเขาอะครับที่สีลม
อืม
ฮะ
ธุรกิจดี
ครับสาธุครับ
ธุรกิจดี
ครับสาธุครับ
นะคะเป็นพระนะคะ แล้วก็จะเจริญกรรมฐาน เจริญกรรมฐาน ให้ให้พ้นทุกขเวทนามีแผลกดทับที่ด้านหลังเนี่ยค่ะตรงบริเวณสลักเพชรเนี่ย แล้วมันก็เป็นแผลลึกลงไปเท่าตูดกระป๋องนมอ่ะ แล้วก็ช่วงช่วงสุดท้ายของชีวิตเนี่ย กำหนดไม่ได้ กำหนดกับความเจ็บปวดไม่ได้ทนต่อความเจ็บปวดไม่ได้แล้วก็ตายแต่ว่าก่อนหน้าที่จะตายเนี่ย คิดว่าสังขารนี้ไม่ใช่ของเรา แต่เราทนทุกขเวทนาไม่ไหว แล้วก็ตายมันส่งผลมาเป็นที่เราปัจจุบัน เวลานั่งถ้าไม่มีเบาะนั่งเนี่ยปวดไหม
ปวดมากครับ
ต้องนั่งใหม่ นี่จิตท้ายจิตตัวสุดท้ายที่เป็นพระแล้วทนต่อแผลกดทับไม่ได้ นี่พอนั่งถ้าไม่มีอะไรรองเงี้ยมันจะปวดแบบร้าวไปเลยแล้วก็หาสาเหตุไม่ไม่เจอว่าปวดร้าวเพราะอะไร นี่เวลาที่โยมนั่งเนี่ยโยมอธิษฐานก่อนว่าถ้าเกิด ในภพชาติที่ผ่านมาโยมมีกรรมกับเวทนาทางกาย แล้วก็จิตยังยังติดอยู่ในเวทนาทางกายเนี่ยขอให้บุญกุศลจากการรักษาศีลให้ทานในครั้งนี้ส่งผลให้จิตนี้อย่าเกิดอย่ามีกับเราอีก ก็จะก็จะหลุดไป แล้วก็แม่ชีบอกอยู่บอกได้ไหม บอกได้เนาะ อยากปฏิบัติก็อยาก อยากดูหนังโป๊ก็อยาก <laughs> ดูดู อะไรมากกว่ากัน
ห้าสิบห้าสิบมั้งครับ
โยมโยมเนี่ยเขานั่งปฏิบัตินะพอนั่งปฏิบัติ ไม่พูดได้ไหม ความต้องการทางเพศมันมาใช่ไหมคะ ก็เลยลุกขึ้นไปเปิด
ครับผม
หนังโป๊ แล้วดับได้ไหม
ดับหมายถึงว่าดับเครื่องหรือว่าดับใจครับ <laughs>
โยมไม่เคยชนะใจโยมเลยโยมแพ้ใจโยมใช้ ใช้ตัวช่วยทำให้โยมมีความสุขตรงนั้น เพราะว่าในอดีตโยมไม่เคยแผ่เมตตาให้ขันธ์ห้าเลย ตอนที่บวชเป็นพระแต่ว่า คิดแค่ช่วงใกล้จะตายเพียงสามนาทีอะว่าสังขารนี้ไม่เที่ยงแล้วก็ตายพอมาเกิดใหม่เนี่ยจากบุญที่เคยรักษาศีลบุญที่สวดมนต์ทำวัดเช้าเย็นเนี่ยมันส่งผลมาอยู่กับครอบครัวที่อบอุ่น
ครับผม
ไม่มีอะไรขาดเลยเพราะทุกคนรักเราทุกคน
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่เราต้องกั้นเอาไว้ไม่อยากให้ใครรู้ก็คือตัวตนของเรา นี้โยมจะเป็นอะไรก็ได้แต่ว่าในส่วนที่มัน เวทนาที่มันเกิดเนี่ยมันเป็นเวทนาจากอดีตชาติ
ครับผม
ชัดเจนไหมคะ
ครับ
อืมแล้วก็นั่งแล้วก็เห็นแล้วด้วย
ครับ
อืม
เอ่อ จะให้รบกวนแม่ชีช่วยแนะนำนะครับว่าจะเรื่องการเงินเมื่อไหร่จะดีขึ้นนะครับ และต้องทำยังไงบ้างนะครับ
การเงิน
ครับผม
โยมต้องแผ่เมตตาบทแม่ชีอ่ะ อธิษฐานว่าถ้าข้าพเจ้าเคยกบฝังทรัพย์ไว้ในแผ่นดิน
ครับ
ถ้าข้าพเจ้าเคยกบฝังทรัพย์ของผู้ใดไว้ที่ไม่ใช่ของข้าพเจ้า
ครับ
ข้าพเจ้าขออโหสิกรรม
ครับผม
ถ้าข้าพเจ้าเคยมีทรัพย์ใดในแผ่นดินที่เป็นของข้าพเจ้าข้าพเจ้าขอใช้ทรัพย์นั้นวันนี้เดี๋ยวนี้
ครับผม
นะคะ โอเคไหม
ครับผม
ของโยมมีมโนยิทธิแล้ว มีฤทธิ์ทางใจแล้วแต่ว่ามันมี
ครับผม
สอง มันเหมือนหญิงหยางอ่ะ
เหมือนกับมีมารกับเทพอยู่ในตัวใช่ไหมครับ
ใช่ใช่มันเหมือนหญิงหยางแต่ว่าเราต้องเอาชนะใจตัวเราเพราะว่าบางบางเรื่องบางอย่างมันเป็นวิบากกรรม
ครับผม
อืม
แม่ชีค่ะขอนะคะมาสองวันแล้วค่ะ คืออยากถามเรื่องหนี้สินนะคะ ทำมาหากินแบบใช้ชักหน้าไม่ถึงหลังอย่างเงี้ยค่ะ
นี่คนนี้ก็จะตายอยู่แล้วเนี่ย คิดฆ่าตัวตายเหมือนกัน
เปล่าค่ะ
เปล่า ทำไมเหมือนจะตายเลยอ่ะ ทำอาชีพอะไร
ทำงานโรงงานค่ะ
วันละเท่าไหร่อ่ะ
ตอนนี้สองร้อยห้าบาทค่ะ
อืม มีครอบครัวแล้ว
มีแล้วค่ะ
แล้วแฟนไม่ได้ทำงาน
ทำงานโรงงานเหมือนกันค่ะ
ไม่พอกิน
ค่ะ
ร้องทำไมเนี่ยไม่พอกินก็
ดีใจค่ะที่ได้ มาหาแม่ชีค่ะ
ได้พูดออกมา นี่มีกรรม ปู่ย่าตายายมีกรรมกับสัตว์ ดักสัตว์กิน พวกนกพวกหนูอ่ะ ปู่ย่าตายายเรากิน แล้วพวกเราเนี่ย เวลาจะกินทีเนี่ยก็เบียดกระเสียนสองคนชามหนึ่งใช่ไหม ใช่ไหมคะ
ค่ะ
สองคนชามหนึ่งโยม สองคนผัวเมียกินชามหนึ่งแบ่งกันกิน กรรมที่ กรรมที่พ่อมั้ง พ่อแม่ไปดักสัตว์ที่อยู่ในรูอ่ะ แย้มั่ง กบมั่ง ปูมั่ง งูมั่ง ก็เอามาเลี้ยงลูก พอถึงเวลาลูกมีครอบครัว อยากกินอะไรนะโยม ไม่ได้กิน ข้าวชามต้องแบ่งกันกิน อิ่มไหม ไม่อิ่ม โยมกินไปเถอะ ตังสองคนก็สี่ร้อยแล้วใช่ไหม โยมเป็นหนี้อะไร
ค่ะ ก็นี่นอกระบบด้วยค่ะ
เอามาซื้ออะไร
กู้เพื่อนในโรงงานนะคะ
เอามาซื้ออะไร
ซื้อข้าวกินค่ะ
เอามาซื้อข้าวกิน
ค่ะเพราะว่าตังออกมาอย่างนี้ไม่พอใช้ก็ต้องกู้เข้ามากินอีกอย่างเงี้ยค่ะ
ชัดเจนไหม เอาสัตว์ในรูมากิน ส่งผลให้ลูก ต้องมาอด อยาก กู้หนี้ยืมยืมสินมากิน ไม่ได้กินอย่างดีนะ กินชามเดียวกัน แบ่งกันกิน ยังเป็นหนี้เท่าไหร่
นี่กยศด้วยแล้วก็หนี้ที่หนูกู้กินเนี่ยมันก็ เกือบจะสองแสนแล้วค่ะ
กินอะไรกันต้องสองแสน
เพราะว่า ไม่นะแม่หนูเรียนหนูเรียนหนูยืมกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษามาเรียนนะคะหนูแต่หนูเรียนจบมาแล้วหนูก็หางานทำไม่ได้อย่างเงี้ยค่ะหนูก็เลยต้องมาทำงานโรงงานอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่า อ่า
หนูก็กู้เรียนสี่ปีปริญญาตรีปีละสองหมื่นมันก็แสนกว่าแล้วค่ะ
อ่า
แล้วก็มาทำงานโรงงานหนูไม่พอกินหนูก็ต้องกู้เขามากินอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า เรื่องราวเป็นงี้นี่เอง
ค่ะ
น่าสงสาร นี่ผู้ปู่ย่าตายายทำทำกรรมไว้กับสัตว์ที่อยู่ในรูใน อะไรอย่างเงี้ย มันเป็นเรื่องของการทำมาหากิน แต่ปู่ย่าตายายก็ไม่รู้ว่าที่ทำมาหากินอย่างนั้นแล้วลูกจะต้องมาอดอยากแบบนี้ อดอยากเพราะอะไรอ่ะ เพราะว่าเวลาที่ดักมันเนี่ย เอาไปวางไว้ปากรูอย่างเงี้ย แล้วเหมือนกับเอาน้ำหรือเอาไฟแหย่เข้าไป แล้วมันจะพรวดออกมาใช่ไหม ยังเคยเห็นไหม มันจะพรวดออกมา มันก็เหมือนกับลูกหลานจะต้องมาดิ้นรนหากินอย่างนี้ ขอให้ชีวิตโยมหลุดพ้น ขอให้โยมเอา ขอให้มีคนมาเอาโยมไปทำงาน
เดี๋ยวก่อนค่ะ ค่ะ แม่คะหนูอยากใช้หนี้ก็หนี้รัฐบาลนะคะคือกองทุนกู้ยืมอะหนูไม่อยากโกงแผ่นดินนะคะคือก็อยากหนูอยากใช้แต่ว่าหนูไม่ได้ใช้เลยค่ะแล้วหนูเคยขึ้นศาลไกล่เกลี่ยมาแล้วนะคะ
พูดเลย หนูไม่อยากเป็นหนี้แผ่นดิน
ค่ะหนูไม่อยากเป็นหนี้แผ่นดินค่ะ
เป็นหนี้เท่าไหร่
ต้นมัน แสนแสนกับหกพันนะคะแล้วทีนี้หนูเสียค่าปรับด้วยเพราะว่า
แสนก็หกพัน
ช่วงที่หนูจบมาหนูไม่มีงานทำหนูก็ไม่มีเงินใช้ค่ะ
ขอให้หนูหลุดจากหลุดกรรมจากหนี้ของแผ่นดิน โยมรับพรนะ แม่ชีไม่ได้บอกโยมทุกคนแต่ว่าแม่ชีคิดว่าธรรมะวันนี้เนี่ยทุกคนก็ได้ใช่ไหมคะ อาจจะไม่ได้ถูกใจทุกคนแต่ทุกคนที่มีกรรมอะไรที่แม่ชีบอกไปหรือว่าไม่ได้บอกกับโยมตรงๆสามีเจ้าชู้นะคะ หรือว่าสามีหึงหวงหรือว่ามีกรรมเรื่องหนี้สิน หรือว่ามีกรรมเรื่องโรคภัยไข้เจ็บใครที่เจ็บไข้ได้ป่วยอยู่ก็ขอให้หาย คนที่เจ้าชู้อยู่ก็ให้รักเดียวใจเดียว คนที่ไม่มีงานก็ให้มีงาน คนที่เป็นหนี้ก็ให้หมดหนี้ คนที่คิดมีใหม่ก็ให้ได้เก่า สาธุ